<laughs> เออสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็จะพาไปดูเสื้อผ้านะคะ วันนี้ ก็ช่วยหน่อยนะคะ โอ้โห ซื้อไปแล้ว ซื้อหวยว่าจะได้เงิน โอ้ยดันไม่ได้นะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ ชุดนี้ห้าอาชุดนี้ธรรมดาหกร้อยพร้อมส่งนะคะหกร้อยพร้อมส่งนะคะเฉพาะโปรวันนี้นะคะ จองวันนี้นะคะ ซื้อวันนี้นะคะ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่ง ชุดนี้นะคะ มีผ้าถุงทอเองนะคะ แล้วก็ผ้าฝ้ายแท้นะคะห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่ง จองวันนี้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็อ่าพรุ่งนี้ก็ส่งให้นะคะ จองวันนี้นะคะชุดนี้นะคะชุดนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ ขายประชดที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็วันนี้นะคะสามร้อยพร้อมส่งนะคะ ชุดนี้ผ้าภูไทยแบบเก็บๆนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าฝ้ายแท้นะคะ ชุดนี้ก็อ่าเท่าไหร่นะหกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะหกร้อยห้าสิบพร้อมส่ง อันนี้ตัวเดียวสามร้อยพร้อมส่งนะคะสามร้อยพร้อมส่งนะคะ แล้วก็มีผ้าถุงสวยๆด้วยนะคะ อันนี้ก็สามร้อยพร้อมส่งนะคะสามร้อยพร้อมส่งสามร้อยพร้อมส่งมีทุกสีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ ใส่ซับให้เรียบร้อย ติดตะขอให้เรียบร้อยขยับเอานะคะ บางอันก็ไม่ได้ติดนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นนะคะสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ อันนี้สี่ร้อยพร้อมส่ง อันนี้ห้าร้อยพร้อมส่งสามร้อยพร้อมส่งสองร้อยพร้อมส่งนะคะ อันนี้ก็สามร้อยพร้อมส่ง อันนี้สี่ร้อยพร้อมส่งมีผืนเดียวค่ะ คือทอมือเก็บด้วยอ่าเป็นดอกๆเก็บด้วยอ่าไม้นะคะ ก็อันนี้ก็สามร้อยพร้อมส่งสามร้อยพร้อมส่งสามร้อยพร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะสามร้อยพร้อมส่งนะคะ อันนี้ก็สี่ร้อยพร้อมส่งเหลือสองตัวตัวเล็กนะคะ ก็สามร้อยพร้อมส่งนะคะสามร้อยพร้อมส่งค่ะ ก็คิดไปแล้วก็ใจหายนะคะ โอ้ยใกล้วันยิ่ง ตุ้มตุ้มต้อมต้อมนะคะ ก็เรารอมานานแล้วนะก็อีกสักหน่อยก็ถึงวันที่ยี่สิบนะคะพรุ่งนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วค่ะนะคะ ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วพรุ่งนี้สิบแปด ก็ขอบคุณนะคะ มานั่งคุยกันเนาะ วันนี้นะคะ ก็ป้าคำใสก็มานั่งคุยกันนะคะ อ่า คิดถึง เอฟ ซี นะคะ วันนี้ โอ้ย หวยก็ไม่ถูกนะคะ อุตส่าห์ใส่เสื้อปูอย่างดี <laughs> ไม่ถูกนะคะ วันนี้ อ่า ถูกเอื้อกนะคะ ถูกเอื้อกเอื้อก ถูกกลืน กลืนรึด กลืนรึดเลยนะคะ โอ้ย ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่า ก็เราก็ทำบุญทำทานบ้าง ไม่ใช่ว่าจะเอาจะเอาอย่างเดียวเนาะ บางครั้งมันก็ถูก บางครั้งมันก็ไม่ถูก เสี่ยงโชคมันก็แบบนี้แหละนะคะ ก็ไม่เหมือนค้าขายหรอก ค้าขาย ถ้าไม่ได้ขายก็อยู่ทุนนะคะ ถ้าได้ขายก็ได้กำไร มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ไม่ว่ากันเนาะ รักคิดถึง เอฟ ซี นะคะ บางคนก็อาจจะโชคดีนะคะ ป้าคำใสไม่ อ่า คือไม่ถูกรางวัลนะคะ ป้าคำใสไม่ถูกรางวัลวันนี้ ก็ฝากถึงพี่ดวงด้วย แล้วก็พี่จันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากถึง อ่า แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ คุณพี่ คุณพี่ใหญ่นะคะ ก็รักคิดถึงเด้อ แม่น้อยเด้อ แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกๆคน แต่ก็บางครั้งก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ถ้าภาษาอังกฤษนี่ยิ่งแล้วเลยนะคะ แต่ว่าคิดถึงวันนี้ว่าง ไม่ ไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็เงียบๆหน่อยเนาะ ตอนเย็นๆ <coughs> บางคนก็พักผ่อนนะคะ คือมันเหนื่อย บางคนมันเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนนะคะ ตอนเย็นก็จะออกไปหากินข้าว วันนี้จะไปซื้อกินข้าวข้างนอกนะคะ เพราะว่าซื้อ อ่า เสี่ยงโชคก็ยังเสี่ยงได้ แล้วเรากินอิ่มสักวันหนึ่งจะเป็นไรไปไม่ต้องประหยัดมากนะคะ จะชวนพ่อฟื้นไปกินข้าวข้างนอกนะคะ วันนี้เนาะ ก็รักคิดถึงทุกคนนะคะ ก็ อ่า ถึง อ่า ใกล้แล้วเนาะ ก็ใกล้วันที่ยี่สิบแล้วนะคะ ใกล้วันที่ยี่สิบแล้ว มันก็เหมือนกับว่าหัวใจตุ่มๆต่อมๆ แบบว่าป้าคำใสก็ไม่ค่อยอารมณ์ดีนะคะ <laughs> แต่อันนี้ก็อารมณ์ดีไปหน่อย แต่ว่าบางครั้งก็ไม่อารมณ์ดีนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรานะคะ ก็ อืม ไม่ ไม่ ไม่อยากพูดนะคะ <laughs> แต่ก็อยากพูด ไม่อยากพูด แต่ก็อยากพูดนะคะ ก็เราก็ อ่า รอคอยมานานแล้วก็รอต่อไปเนาะ สักหน่อยก็ถึงวันที่ยี่สิบนะคะ ก็จะได้รู้กันบ้างนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างนะคะ เราก็รักคิดถึงทุกคนนะคะ รักลุงพลป้าแตนคือเก่านะคะ แต่ว่าป้าคำใสว่าจะออกทางดีละค่ะ นะคะ อ่า ป้าคำใสว่าออกดีแน่นอนเนาะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษานะคะ ก็ดูคลิปให้ด้วยเด้อ แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ แล้วก็พี่ดวง พี่จันนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี พอตอ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ฝากด้วย ฝากดูคลิปด้วย ก็ให้มีรายได้กับเขาบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าได้แต่เดือนละหกร้อย หกร้อย หกร้อยค่า อ่า ผู้สูงอายุนี่หกร้อย หกร้อยนะคะ ถ้าเจ็ดสิบปีก็ได้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะคะ ก็ทำมาค้าขายก็วันนี้ได้ขายสามตัวก็ยังดีนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ได้ขายนะคะ ก็เขาโทรศัพท์มานะคะ ก็ได้ขาย
สุมีตุ๊กตานะคะ
โอ้ย ก็อย่างนี้แหละ บางครั้งก็ได้ขาย บางครั้งก็ไม่ได้ขายนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็วันเสาร์นะมันก็อย่างนี้แหละค่ะ นะคะ บางครั้งก็ได้ขายดีดีนะคะ ถ้ามี เอฟ ซี มาเขาก็มาอุดหนุนป้าคำใสนะคะ ถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ อ่า ไม่ค่อยได้ขายนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ หัวก็งอกก็ปล่อยมันงอกไปนะคะ มันไม่ค่อยมีอารมณ์ จะอ่า ไม่ค่อยมีอารมณ์จะแต่งนะคะ ก็เอาอย่างนี้แหละ เอาปากแดงไว้ก่อนนะคะเนาะ ปากแดงไว้ก่อนถึงมีแรงนะคะ บางครั้งก็เหนื่อย บางครั้งก็ อ่า อืม บอกไม่ถูกนะคะ อ่า ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์นี้ก็
แล้วก็มี เอฟ ซี ซื้ออีกด้วย
ใจไม่ดีมาสี่ห้าวันแล้วนะคะ ก็ อ่า ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็มันก็เดี๋ยวก็ค่ำก็มืดเนาะ
นี้นะคะ
พูดอะไรไม่ถูกนะคะ
ที่ไม่ไม่ใช่แต่เดือนมกราหรอกค่ะ
อืม
แต่ก่อนก็มีคนเหมาให้แต่ว่ามันมาขาดสามวัน
ลุงหว่างก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็
ตัวเลยค่ะก็เลย
เราก็จะอยู่นำลุงพลนี่แหละ อันนั่นแหละ
คิดอยู่ว่า
จะกลับก็ไปศาลนั่นแหละ ก็ผ่านหน้าบ้านนั่นแหละไปนะคะ
ลาล่าก็
ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ดูคลิปให้ด้วย ดูโฆษณาให้ด้วย ดูคลิปย้อนหลัง ไลฟ์ย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ก็มีชุดสวยๆนะคะ ติดต่อได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ป้าคำใสนะคะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ เบอร์โทรป้าคำใสนะคะ ศูนย์เก้าหก ห้าศูนย์สาม หกสามสี่หนึ่งนะคะ เบอร์โทรของป้าคำใสนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนป้าคำใสมาก่อน ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ